เคยลองจินตนาการเล่น ๆ ไหมครับว่า ถ้าวันหนึ่งเราตื่นมา แล้วไม่มีไฟฟ้า
ค่ะ
ไม่มีแอปสั่งอาหาร ไม่มีซูเปอร์มาร์เก็ต
โอ้โห
ชีวิตจะเป็นยังไง แค่คิดว่าต้องหาอะไรกินมื้อเที่ยงเนี่ย ก็เครียดแล้วนะ
สำหรับคนยุคเราคงเป็นสถานการณ์ที่วุ่นวายพอดูเลยล่ะค่ะ แต่สำหรับคนในอดีต นั่นคือชีวิตประจำวันของเขาเลย
ใช่เลยครับ และนั่นทำให้ผมนึกถึงข้อมูลที่เราได้รับมาวันนี้
อืม
เป็นเรื่องราวชีวิตของผู้หญิงไทลื้อ ที่พอได้อ่านแล้วต้องบอกว่า พวกเธอน่าทึ่งมาก
ค่ะ
เลยอยากจะชวนมาเจาะลึกกันหน่อยว่า ก่อนยุคดิจิตอลจะมาถึงเนี่ย โลกของผู้หญิงไทลื้อเป็นแบบไหน พวกเธอทำอะไร แต่งตัวยังไง และที่สำคัญ อะไรคือมาตรฐานความสวยของพวกเธอ
เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่การมองย้อนอดีตแบบผิวเผินแต่มันคือการทำความเข้าใจระบบสังคม
ครับ
ภูมิปัญญา แล้วก็เครือข่ายวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงผู้คนในภูมิภาคนี้เข้าด้วยกันอย่างซับซ้อน ผ่านมุมมองของผู้หญิง ซึ่งมักจะเป็นกระดูกสันหลังของสังคมเสมอ
งั้นเรามาเริ่มกันที่กิจวัตรประจำวันของพวกเธอก่อนเลยดีกว่าครับ เพราะแค่ list รายการที่ต้องทำในแต่ละวัน ผมก็เหนื่อยแทนแล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
คือมันไม่ใช่แค่ทำงานบ้านนะครับ แต่มันคือการบริหารโรงงานขนาดย่อมที่เรียกว่าครัวเรือนเลยทีเดียว
โรงงานเลยเหรอคะ ขยายความหน่อยสิคะ
ก็ลองดูสิครับ ตื่นเช้ามาต้องนึ่งข้าว
ค่ะ
ตำข้าวเปลือกให้เป็นข้าวสาร ไม่ใช่แค่กดหม้อหุงข้าวปุ่มเดียวจบนะ
อืม
จากนั้นต้องไปหาฟืนมาทำเชื้อเพลิง ตักน้ำจากแหล่งน้ำมาเติมในบ้าน
ค่ะ
ดูแลสวนผักหลังบ้าน ให้อาหารหมู และพอมีเวลาว่างหน่อยก็ต้องมานั่งปั่นฝ้าย เตรียมเส้นด้ายไว้ทอผ้าอีก
คือครบวงจรเลย
ใช่ครับ คือทุกกิจกรรมมันคือการผลิตปัจจัย 4 ทั้งหมดเลย ถ้าผมต้องทำทั้งหมดนี้ในวันเดียว ผมว่าผมยอมแพ้ตั้งแต่ตอนหาฟืนแล้วล่ะครับ
ทำไมล่ะคะ
คงได้แต่นั่งรอให้ฟืน Delivery มาส่ง
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากค่ะ ซึ่งภารกิจทั้งหมดที่คุณว่ามาเนี่ย มันสะท้อนว่าผู้หญิงคือหัวใจของเศรษฐกิจในครัวเรือนอย่างแท้จริง
ครับ
โดยเฉพาะกิจกรรมสุดท้ายที่คุณพูดถึงการทอผ้า
ใช่เลย ในข้อมูลเน้นย้ำเรื่องนี้มากว่า การทอผ้าคือทักษะที่สำคัญที่สุดของผู้หญิงไทยลื้อ
ค่ะ
แต่ผมก็สงสัยนะทำไมถึงต้องเป็นทอผ้า มันสำคัญกว่าการทำอาหารหรือปลูกผักอีกเหรอครับ
ในแง่ของการดำรงชีพพื้นฐานอาจจะสำคัญเท่ากันค่ะ แต่ในแง่ของคุณค่าทางสังคมเนี่ย การทอผ้ามันไปไกลกว่านั้นมาก
ไปไกลกว่ายังไงครับ
มันไม่ใช่แค่การทำเสื้อผ้าใส่ แต่มันคือเครื่องบ่งชี้ทักษะ ความขยัน ความอดทน และรสนิยมทางศิลปะของผู้หญิงคนนั้น
อ๋อ
ถ้าจะให้เปรียบเทียบกับยุคสมัยของเรา ฝีมือการทอผ้าของผู้หญิงไทยลื้อ ก็ไม่ต่างอะไรกับโปรไฟล์ หรือเรซูเม่ชั้นดีของเราๆนี่แหละค่ะ
โห เรซูเม่เลยเหรอครับ น่าสนใจมาก หมายความว่าถ้าทอผ้าไม่สวย ก็เหมือนมีประวัติการทำงานไม่ดีงั้นหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ผู้หญิงที่ทอผ้าเก่ง มีลวดลายซับซ้อน สวยงาม ประณีต จะได้รับการยอมรับนับถือในชุมชน
อืม
ถือเป็นคุณสมบัติชั้นเลิศของการเป็นแม่บ้านแม่เรือน เป็นที่หมายปองของหนุ่มๆ และเป็นหน้าเป็นตาของวงตระกูล
ครับ
ในทางกลับกัน ถ้าทอผ้าไม่เป็น หรือไม่เก่ง ก็อาจจะถูกมองว่าขาดคุณสมบัติได้ มันคือเรซูเม่ที่จับต้องได้จริง ๆ ที่บ่งบอกทุกอย่างโดยไม่ต้องใช้คำพูดแม้แต่คำเดียว
เข้าใจเลย พอได้ยินว่าผ้าทอคือเรซูเม่ของผู้หญิงไทยลื้อ ผมก็อดคิดตามไม่ได้เลยครับว่า ถ้าตัวผ้ามันสำคัญขนาดนั้น
ค่ะ
แล้วเวลาพวกเธอเอามาตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าจริง ๆ มันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง มีสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ และเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากด้วย การแต่งกายของพวกเขาก็เปรียบเสมือนการนำเสนอเรซูเม่ที่ว่านั่นแหละค่ะ
งั้นเรามาเริ่มส่องแฟชั่นของพวกเธอกันเลยดีกว่า เริ่มจากทรงผมก่อนเลย อันนี้ไม่ธรรมดาจริง ๆ ครับ
ยังไงคะ
ผู้หญิงไทยลื้อนิยมไว้ผมยาวมาก แล้วกล้ามมวยสูงปรีดขึ้นไปบนศีรษะเลย
อ๋อ
บางครั้งถ้าผมตัวเองไม่หนาพอ ก็มีการใช้ผมปลอมที่เรียกว่าซอนผม มาเสริมให้มวยดูใหญ่และอลังการขึ้นด้วย
การให้ความสำคัญกับทรงผม โดยเฉพาะการกล้ามวยสูง เป็นลักษณะร่วมที่พบได้ในหลายกลุ่มชาติพันธุ์ในภูมิภาคนี้นะคะ
ครับ
มันเป็นส่วนที่โดดเด่นและมองเห็นได้ชัดที่สุด เป็นการประกาศอัตลักษณ์อย่างหนึ่ง แต่ที่น่าสนใจคือรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ใช้ประดับนี่แหละค่ะ ที่สร้างความแตกต่าง
จัดเต็มมากครับเรื่องเครื่องประดับ ผมมีทั้งการใช้ผ้าสีสวยๆ มาโพกพันรอบมวยผม
ค่ะ
มีการใช้ปิ่นเงินปัก หรือไม่ก็ทัดดอกไม้สด คือไม่ได้เกล้าผมแล้วจบ แต่ต้องมีการตกแต่งเพิ่มเข้าไปอีก
อืม
เห็นได้ชัดเลยว่าเรื่องความสวยความงามนี้เป็นสิ่งที่ผู้หญิงใส่ใจในทุกรายละเอียดจริง ๆ ไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหน
แล้วเสื้อผ้าล่ะคะเป็นอย่างไรบ้าง
ตัวเสื้อนี่มีชื่อเรียกเฉพาะเลยครับว่า เสื้อปัดหรือเสื้อปัดจ้าง
เสื้อปัด
ลักษณะเด่นคือมักจะเป็นผ้าฝ้ายย้อมสีดำหรือสีน้ำเงินเข้ม แต่ไม่ได้ผ่านหน้าติดกระดุมตรงกลางเหมือนเสื้อเหลานะครับ
อ๋อ
จะเป็นเสื้อแขนยาวแล้วป้ายสาบเสื้อมาผูกไว้ที่เอวด้านข้าง อารมณ์คล้ายๆกิโมโนนิด
การใช้สีเข้มอย่างสีครามหรือสีดำเป็นสีพื้น น่าจะมีความเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตด้วยนะคะ เพราะเป็นสีที่ทนทานแล้วไม่เห็นรอยเปื้อนง่าย เหมาะกับการทำงานในชีวิตประจำวัน
ๆ นั่นสิครับ
แต่พวกเขาก็ไม่ได้ปล่อยให้มันเรียบจนน่าเบื่อใช่ไหมคะ
ไม่เลยครับ นี่คือทีเด็ดของดีไซน์เลย
ยังไงคะ
ตรงปลายแขนเสื้อ ชายเสื้อ หรือตรงสาบเสื้อ เขาจะมีการขลิบหรือกุนด้วยริ้วผ้าสีสดๆอย่างสีแดง
อ๋อ
เหลือง เขียว ม่วง มาตัดกันทำให้เสื้อสีเข้มๆ ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที เป็นการใช้คู่สีที่ฉลาดมาก
ค่ะ
ส่วนท่อนล่างก็แน่นอนว่าเป็นผ้าซิ่น ซึ่งก็มีโครงสร้างที่เป็นเอกลักษณ์อีกเหมือนกัน
ค่ะ
คือช่วงบนใกล้เอวจะทอเป็นริ้วลายขวางสลับสี ส่วนตัวซิ่นช่วงล่างจะเป็นสีเข้มทำให้ดูมีมิติที่น่าสนใจ
ทั้งหมดนี้คือภาษาที่ไม่ต้องใช้คำพูดเลยนะคะ มันบอกเล่าถึงชาติพันธุ์ สถานะทางสังคม และยังเป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์กลุ่มด้วย
และถ้าจะพูดถึงการบ่งบอกสถานะ ต้องมาถึงเครื่องประดับครับ
อืม
นี่คือส่วนที่ผมว่าพีคที่สุด
อืม
ส่วนใหญ่จะนิยมใช้เงินเป็นหลักเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกำไลข้อมือที่เรียกว่ากิ่งไม้ ตังหู แหวน
ค่ะ
แต่ที่ต้องร้องว้าวคือ ในกลุ่มสตรีสูงศักดิ์หรือผู้มีฐานะบางคนนะครับ มีการเย็บแผ่นเงิน หรือแผ่นทองคำสี่เหลี่ยมเล็กๆ ตกแต่งลงบนผ้าซิ่นเลย
นั่นคือการแสดงสถานะที่ชัดเจนและตรงไปตรงมามากนะคะ
ใช่ไหมครับ
ไม่ต้องมีแบรนด์เนม แต่ใช้มูลค่าของโลหะแสดงความมั่งคั่งกันเลย ซึ่งก็สมเหตุสมผลในยุคที่โลหะมีค่าอย่างเงินทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนด้วย
จริงด้วย
มันจึงเป็นทั้งเครื่องประดับและสินทรัพย์ที่พกติดตัวไปไหนมาไหนได้
คือเป็นการ flex แบบไม่ต้องโพสต์ลงโซเชียล แต่ให้ทุกคนเห็นกันจัดจะบนเสื้อผ้าเลย เป็นแฟชั่นที่บ่งบอกฐานะได้ชัดเจนจริง ๆ ครับ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อน การตกแต่งร่างกายของพวกเธอยังไม่หมดแค่นั้นครับ
อืม
ยังมีเรื่องที่น่าประหลาดใจกว่านั้นอีก ในข้อมูลของเรา ปกติเวลาเราพูดถึงการสัก เรามักจะนึกถึงผู้ชายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่สักยันต์เพื่อความคงกระพันชาตรีอะไรแบบนั้น แต่จากข้อมูลที่เรามี ผู้หญิงไทยลื้อบางคนก็สักเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แม้จะไม่ใช่ธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันแพร่หลายเท่าในผู้ชาย แต่ก็มีปรากฏอยู่จริง ซึ่งวัตถุประสงค์ของการสักนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย
แตกต่างยังไงครับ เพราะการสักของผู้หญิงที่เรียกว่าสักแขนเบอร์เนี่ย เป็นแค่ลายกากบาทง่ายๆ ไม่ได้มีลวดลายซับซ้อนอะไรเลย
ความน่าสนใจมันอยู่ตรงความเชื่อนี่แหละค่ะ ในขณะที่ผู้ชายสักเพื่อแสดงความเข้มแข็ง คงกระพันหรืออำนาจ
ครับ
แต่ผู้หญิงสักลายกากบาทนี้ด้วยความเชื่อที่ว่ามันจะช่วยปกป้องพวกเธอจากมนต์มหาเสน่ห์
ฮะ
หรือคุณไสยที่ผู้ชายอาจจะทำใส่เพื่อให้หลงรัก
อ้าว กลายเป็นว่าสักเพื่อป้องกันตัวเหรอครับเนี่ย ไม่ใช่เพื่อความสวยงาม
ถูกต้องค่ะ มันสะท้อนให้เห็นโครงสร้างความเชื่อของสังคมในตอนนั้น ที่เชื่อในเรื่องพลังลี้ลับ และสิ่งที่มองไม่เห็น
อ๋อ
การสักในลักษณะนี้จึงทำหน้าที่เหมือนเป็นเครื่องรางป้องกันตัวอย่างหนึ่ง เป็นการสร้างกรอบป้องกันภัยทางจิตวิญญาณกับตัวเอง
ครับ
ซึ่งก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดตามมาเหมือนกันว่า ในมุมมองของสังคมตอนนั้น ผู้หญิงอาจถูกมองว่าเป็นฝ่ายที่ต้องตั้งรับ หรือปกป้องตัวเองจากอำนาจของผู้ชายหรือเปล่า
โห เป็นมุมที่ลึกซึ้งมากครับ ไม่เคยคิดเลยว่ารอยสักเล็ก ๆ จะสะท้อนโครงสร้างทางสังคม และความเชื่อได้ขนาดนี้
ค่ะ
เอาล่ะ เราพูดถึงเสื้อผ้าสีสันสวยงาม การใช้สีสดๆ มาตัดกับสีเข้มไปแล้ว คำถามที่ตามมาเลยก็คือ แล้วสีพวกนั้นมาจากไหน ในยุคที่ยังไม่มีโรงงานสีย้อมเคมี
เป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาอันน่าทึ่งในการพึ่งพิงและทำความเข้าใจธรรมชาติอย่างลึกซึ้งเลยค่ะ
ผมอ่านขั้นตอนการทำสีแล้วทึ่งมาก โดยเฉพาะการทำสีที่เป็นสีเอกลักษณ์ของพวกเขา คือสีดำและสีคราม
ค่ะ
ที่ได้มาจากต้นไม้ที่ชื่อว่าต้นห้อม หรือที่เรารู้จักกันในชื่ออินดิโก
อืม
กระบวนการนี้คือสุดยอดวิทยาศาสตร์พื้นบ้านเลยนะครับ เขาจะเอาใบห้อมสดๆ ไปหมักในน้ำทิ้งไว้ประมาณ 5-6 วัน
ค่ะ
จนใบมันเปื่อย จากนั้นก็ต้องเติมด่างที่ได้จากการเผาพืชบางชนิดจนเป็นขี้เถ้า แล้วเอาขี้เถ้านั้นแหละมาผสมลงไป คนให้เข้ากันจนเกิดฟองสีน้ำเงินเข้มขึ้นมา
กระบวนการตรงนี้ต้องอาศัยความชำนาญและประสบการณ์สูงมากนะคะ เพราะทั้งอุณหภูมิของน้ำ อัตราส่วนของด่าง ระยะเวลาในการหมัก ทุกอย่างมีผลต่อคุณภาพของสีที่จะได้ทั้งสิ้น
ครับ
มันเป็นความรู้ที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เป็นเหมือนสูตรลับประจำตระกูลเลยก็ว่าได้
จริงครับ แล้วเวลาย้อมก็ไม่ใช่แค่จุ่มและจบนะครับ
ค่ะ
ต้องเอาเส้นฝ้ายหรือเส้นไหม จุ่มลงไปย้อม แล้วออกขึ้นมาผึ่งให้โดนอากาศ เพื่อให้เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันจนกลายเป็นสีน้ำเงิน
อ๋อ
แล้วก็จุ่มซ้ำลงไปอีก ทำแบบนี้ซ้ำๆหลายครั้ง เพื่อให้ได้สีที่เข้มและสวยงามตามต้องการ
อืมฮึ
นี่มันคือทั้งเคมีและศิลปะในเวลาเดียวกันเลยนะ
ใช่เลยค่ะ
นอกจากสีครามแล้ว สียอดฮิตอื่นๆ ก็มาจากธรรมชาติล้วนๆ สีแดงหรือน้ำตาลก็ได้จากเปลือกไม้บางชนิด สีเหลืองก็ได้จากขมิ้น
ค่ะ
หรือถ้าอยากได้สีเหลืองเข้มโทนส้มหน่อย ก็จะใช้แก่นไม้ขนุน เหมือนยกห้องแลบวิทยาศาสตร์มาไว้หลังบ้านเลยครับ
สิ่งที่ต้องเน้นย้ำคือ ภูมิปัญญาในการย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาตินี้ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในกลุ่มไทลื้อเท่านั้นนะคะ แต่มันเป็นมรดกความรู้ร่วมกันของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยหลาย ๆ กลุ่ม ในแถบล้านนาและลาวตอนเหนือด้วย
อ๋อ ครับ
สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงการเชื่อมโยง การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและเทคโนโลยีระหว่างกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคเดียวกันมาอย่างยาวนาน
เป็นเครือข่ายแห่งภูมิปัญญาที่ยิ่งใหญ่มากจริง ๆ ครับ เอาละทีนี้เราเดินทางมาถึงคำถามสำคัญแล้วล่ะครับ
ค่ะ
หลังจากที่เราเห็นทั้งบทบาทหน้าที่อันหนักหน่วง แฟชั่นที่จัดเต็ม และภูมิปัญญาที่น่าทึ่งแล้ว ทั้งหมดนี้อะไรคือสิ่งที่พวกเขามองว่าสวย อะไรคือนิยามความงามฉบับไทยลือกันแน่
เป็นคำถามที่นำเราไปสู่แก่นของค่านิยมในสังคมของพวกเขาเลยค่ะ เพราะหลังจากที่เราเห็นแล้วว่าพวกเขาทำอะไรและแต่งตัวอย่างไร คำถามต่อไปก็คือ แล้วทำไปเพื่ออะไร อะไรคือเป้าหมายสูงสุดของความงามในสายตาของคนในชุมชน
จากข้อมูลทั้งหมดที่อ่านมาผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับ
ค่ะ
เพราะสรุปได้ว่าค่านิยมความงามของผู้หญิงไทยลือเนี่ย แทบไม่ได้ให้น้ำหนักกับเรื่องรูปร่างหน้าตาเลย
อืม
แต่สิ่งที่พวกเขามองว่าสวยคือ 1. ผมที่ดูแลอย่างดี หวีเรียบเป็นเงางาม ดูสะอาดสะอ้าน
ค่ะ
2. การแต่งกายที่สะอาด เรียบร้อยและประณีต
ค่ะ
และ 3. ข้อที่สำคัญที่สุดเลยคือความขยันหมั่นเพียร และฝีมือในการทอผ้าครับ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งค่านิยมความงามในลักษณะนี้สะท้อนโครงสร้างของสังคมเกษตรกรรมออกมาได้อย่างชัดเจนที่สุด
มันสะท้อนออกมายังไงครับ ช่วยขยายความหน่อย
คือในสังคมเกษตรกรรมที่การผลิตและการอยู่รอดของครัวเรือนเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ความงามจึงไม่ได้เป็นเรื่องส่วนบุคคล หรือเป็นเรื่องของสุนทรียะลอยๆ
ครับ
แต่มันผูกติดอยู่กับคุณค่าและทักษะที่เป็นประโยชน์ต่อครัวเรือนและชุมชนโดยตรง
อ๋อ
ความสามารถในการทอผ้าที่สวยงามประณีตไม่ได้เป็นแค่เรื่องของความสวยงามทางสายตา แต่มันคือเครื่องพิสูจน์ความขยัน ความอดทน ความคิดสร้างสรรค์ และความสามารถในการผลิตเครื่องนุ่งห่มให้คนในครอบครัว
ครับผม
ดังนั้น ความสวยในบริบทนี้จึงเป็นสิ่งที่จับต้องได้และวัดผลได้จากการกระทำค่ะ
หมายความว่าความสวยไม่ได้อยู่บนใบหน้า แต่อยู่ที่สองมือที่สร้างสรรค์ผลงานออกมาได้นี่เอง เป็นนิยามความงามที่ตรงพลังมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ความงามไม่ใช่สิ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิด แต่เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นจากความพยายามและความสามารถ ความงามคือผลผลิต คือสิ่งที่จับต้องได้ คือผืนผ้าที่สวยงามซึ่งเป็นผลลัพธ์ของความวิริยะอุตสาหะนั่นเองค่ะ
โอ้โห วันนี้เราได้เจาะลึกโลกของผู้หญิงไทยลื้อกันแบบเต็มอิ่มจริง ๆ ครับ
ค่ะ
พอได้มองภาพรวมทั้งหมดแล้วก็ยิ่งเห็นชัดเลยว่า ผู้หญิงไทยลื้อเปรียบเสมือนเสาหลักทางเศรษฐกิจของครอบครัวอย่างแท้จริง
ใช่เลยค่ะ
พวกเธอมีสไตล์แฟชั่นที่เป็นเอกลักษณ์และเต็มไปด้วยความหมายในทุกรายละเอียด และที่สำคัญที่สุด พวกเธอมีนิยามความงามที่แตกต่างจากยุคเราอย่างสิ้นเชิง คือเป็นความงามที่ผูกโยงอยู่กับทักษะและความขยันหมั่นเพียร
ค่ะ และถ้าจะกล่าวปิดท้ายในเชิงวิชาการตามข้อมูลที่เรามี ก็ต้องย้ำว่าวัฒนธรรมไทยลือที่เราคุยกันทั้งหมดนี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเครือข่ายวัฒนธรรมไทยที่กว้างขวางและหลากหลายในภูมิภาค
ครับ
ไม่ใช่กลุ่มคนที่แปลกแยกหรืออยู่โดดเดี่ยว การทำความเข้าใจพวกเขาจึงควรมองผ่านมุมมองทางชาติพันธุ์วิทยา ประวัติศาสตร์การเคลื่อนย้ายถิ่นฐาน และภาษาศาสตร์ มากกว่าจะไปยึดติดกับแนวคิดเรื่องเชื้อชาติบริสุทธิ์ค่ะ
ชัดเจนมากครับ และก่อนจะจากกันไปผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด
ค่ะ
เพื่อเชื่อมโยงเรื่องราวในอดีตที่เราคุยกันวันนี้ เข้ากับยุคปัจจุบันของเรา
น่าสนใจค่ะเชิญเลย
เราคุยกันว่าฝีมือการทอผ้า คือเรซูเม่ของผู้หญิงไทยลื้อ มันคือสิ่งที่บ่งบอกคุณค่าของพวกเธอ
ค่ะ
ในยุคปัจจุบันที่เรซูเม่ของเรากลายเป็นโปรไฟล์บนโลกออนไลน์ ที่เราคัดเลือกแต่ด้านที่ดีที่สุดมานำเสนอ
อืม
มันทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่า เราได้เรียนรู้อะไรจากวัฒนธรรมที่ให้คุณค่าความงามจากสิ่งที่จับต้องได้ จากฝีมือ จากความอดทน และจากสิ่งที่คนคนหนึ่งสร้างขึ้นมาด้วยสองมือของตัวเองจริง ๆ บ้าง
ค่ะ
และคำถามสุดท้ายก็คือ ทุกวันนี้ ทักษะอะไรคือผืนผ้าที่เรากำลังทออยู่ เพื่อบ่งบอกคุณค่าในตัวเรา ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ